ยาวอ่ะไม่ได้รีดเลย
อยู่ไหนวะ เจอแล้วครับ ไม่ได้เรียนนานหาไม่เจอ
ยังใส่ได้ไหมเนี่ย
น่าจะได้อยู่ค่ะ
ใส่เสื้อนักเรียนครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
โอ้โหนานเหมือนกันนะพี่
คิดถึงอะไรในโรงเรียน
คิดถึงห้องสมุดค่ะ
วิ่งไล่จับในห้องเรียน
เตะบอลกับเพื่อนได้คุยกับ รุ่นน้องแล้วก็เจอหวานใจครับ
เทียบกับการเรียนแบบปกติแล้วเนี่ยรู้สึกแตกต่างกันไหม
ต่างมาก
ครูเขาส่งลิงก์มาอย่างเงี้ยครูเขาได้ยินเราแต่เราไม่ได้ยินครูเขา
ผมลมอยู่เงี้ยแล้วมันเพิ่งอาบน้ำมันก็เปิดไมค์อะเสียงสูบสบู่เสียงกดชักโครกอะพี่
เรียนไม่ทันค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
บางทีเน็ตมันก็ไม่ดีมันกระตุกกระตุกกระตุก ถึกถึกถึกอย่างเงี้ย
มือถือเครื่องเดียวแบ่งกันเหรอหรือยังไง
เมื่อก่อนก็ใช้เครื่องเดียวกันค่ะวุ่นวายมาก
แต่ปัญหาที่น้องๆพูดกันมาทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเน็ตกระตุกต้องใช้มือถือเครื่องเดียวกันหรืออะไรก็ตามเนี่ยในปีการศึกษาหน้า น้องๆกว่า1 ล้านคนจะไม่ต้องเจอกับปัญหาเหล่านี้อีกแล้วฮะ เพราะว่าน้องๆอาจจะไม่ได้เรียนต่อ นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ มีเด็กกว่า1 ล้านคน ที่เสี่ยงจะหลุดออกจากระบบการศึกษาภายในปีการศึกษาหน้า แล้วพวกเขา จะไม่ได้แค่หายไปจากระบบการศึกษาครับ แต่พวกเขาจะหายไปจากเพื่อน หายไปจากการพัฒนา และหายไปจากโอกาสที่จะได้เรียนรู้ TCP ไม่อยากให้มีเด็กคนไหนไม่ได้กลับมาที่โรงเรียน เราเลยร่วมมือกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา เข้าไปช่วยเหลือและมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆและเราจะไม่หยุดครับ เรากำลังจะมีโครงการ TCP ปลุกความรู้สู่โอกาสที่จะช่วยในเรื่องของการศึกษาอย่างต่อเนื่องต่อไป เพราะเรายังอยากให้น้องๆทุกคนกลับมาที่โรงเรียนครับ แน่นอนฮะเราอาจจะช่วยได้ไม่ครบทุกคนครับ แต่เราจะพยายามช่วยให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเรายังอยากให้เขากลับมาเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียน อยากให้เขาได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้ และมีโอกาสที่จะเติบโตต่อไป TCP